สวัสดีครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับ No Hard Feelings สาวแซ่บ แอ๊บมาอ่อย หนังคอมเมดี้สุดทะลึ่งที่เปิดให้ เห็นหมดพร้อมซีนแอคชั่นสุดฮาที่ถือว่าน่าจดจำ เป็นหนังที่สนุกเกินคาดอยู่เหมือนกัน แต่ที่ดู เพราะมีชื่อเจนลอหรือเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ นี่แหละครับ เลยดูนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะสนุกและเพลินขนาดนี้ไง เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่คิดว่านักวิจารณ์คงเกลียดและไม่ชอบหนังเรื่องนี้แน่ๆ ทำไมล่ะครับ ง่ายๆครับ บทสุดสำเร็จและเชยสะบัด แบบสะบัดเลยครับ แต่ไว้ค่อยพูดแล้วกัน แต่ผมว่าฝั่งคนดูอย่างเราๆคงได้ความบันเทิงที่เต็ม ที่มากๆจากหนังเรื่องนี้แน่นอน และสิ่งที่ผมชอบเลยคือ ประเด็นเส้นเรื่อง ของหนังเรื่องนี้เนี่ย คือมันว่าด้วยเรื่องการเติบโต จากวัยรุ่น ไปสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัว แต่ติดปัญหาที่ตัวละครดันเป็น introvert เราเลยได้เห็นเส้นทางการพัฒนาตัวละคร จากคนที่ไม่เข้าสังคม ที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไร เข้าสังคมไม่เป็น ให้อยู่ในสังคมได้ เรียกว่าเราได้เห็นการเติบโตขึ้นของตัวละครและการ ตัดสินใจที่ดูโตขึ้นและไม่ยึดติดกับอดีตมากจนเกินไป ได้เห็นตัวละครยืนหยัดในสังคมหัดเดินด้วยตัวเอง หัดกินเหล้ากินเบียร์ หัดขับรถ หัด เข้าสังคมและฝึกที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง อะไรประมาณนี้ครับ คือ หนังตลกที่แฝงข้อความไว้ ทั้งในเนื้อหาและไดอะล็อก ที่ตัวละครพูด ถึงมุกจะติดตลกดูทะลึ่งนะครับ แต่มันก็ซ่อนแง่คิดไว้และ อาจจะลึกมากสำหรับใครบางคน เพราะบางทีเรื่องราวในข้อความที่แฝงเอาไว้ อาจจะตรงกับเรื่องราวชีวิตของใครสักคนก็ได้ ถึงเราจะเห็นว่าในหนังเนี่ยมันดูตลกไร้สาระนะครับ แต่เนื้อแท้ของมันเนี่ยคมใช้ได้เลยนะ ทั้งมุมมองของคนรวยคนจน มุมมองของคนที่หนีความจริง มุมมองของคนที่ยึดติดกับอดีต แถมได้แง่คิดในเรื่องของการปล่อย ให้บินออกจากมือพ่อมือแม่ ไม่อยากให้พ่อแม่ช่วยตลอดเวลา แต่บางครั้งคนเราก็ต้องให้คนอื่นช่วยเหมือนกัน ไม่มีใครทำอะไรคนเดียวได้ ได้เห็นตัวละคร พัฒนาขึ้น อยากลองผิดลองถูกลองล้มเหลวและประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ผมว่าในความไร้สาระของหนัง มันก็ซ่อนอะไรดีๆไว้เหมือนกันนะครับ แก่นสารของมันเนี่ยคือสะท้อนให้เห็นถึงการก้าวผ่านช่วงวัยของคนเราได้ดีเลย อยากลองก้าวผ่านเปิดหูเปิดตาด้วยตัวเอง ด้วยมือของตัวเอง เท้าของตัวเอง ไม่ต้องให้พ่อแม่ประคบประหงม ถือว่าเป็นจุดที่น่าชื่นชมของหนังเลย ตรงที่ข้อความตรงส่วนนี้ของหนังสามารถถ่ายทอดสื่อสารผ่านตัวละครทั้งชายและหญิงออกมาได้ดีเลยทีเดียว ไหนๆก็ชมนะครับ ต่อเลยละกัน อีกอย่างที่ชมเลยคือจังหวะและโทนรวมถึงมือเอ่อมูดอารมณ์ต่างๆในหนังเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย การเล่าร้อยเรียงเรื่องราวทำได้ลื่นไหลดีมาก ถึงพอจะดูซ้ำซากและเชยสะบัดตามหนังตลกเน้นทะลึ่งตามยุคต้น สองพัน ก็เถอะ แต่ผมมองว่ามันน่าคิดถึงเหมือนกันนะครับ เสน่ห์ที่หายไปในจอเงิน อย่างเรื่องตลกทะลึ่งทะลึ่งยุค เอ่อ ยุคเก่าๆนะ มันก็น่าคิดถึงเหมือนกันนะครับ มันห่างหายไปนาน ถึงแม้ว่าจะมีมาในหนังเรื่องอื่นๆบ้าง แต่มันก็มีปะปลาย มันไม่ได้สุดเท่าเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้เขาสุดลงลึกพร้อมจังหวะที่เป๊ะ แถมอยู่ในมือผู้กำกับที่ชำนาญ เกี่ยวกับแนวนี้แล้วเนี่ย หนังมันเลยออกมาดูค่อนข้างที่จะโฟลว์ได้ดีไปทั้งเรื่องเลยครับ และแถมสามารถ คือเราเนี่ยเราตัวเราเนี่ยสามารถปล่อยอารมณ์จอยไปกับหนังได้เต็มที่ พร้อมขำเบาะโยกได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรสชาติเก่าที่คิดถึงและถือว่าเต็มปากเต็มคำดีพอสมควร และสิ่งที่ดีงามที่สุดมันชัดเจนตั้งแต่ต้นเลยครับที่ผมพูดแล้ว นักแสดงครับ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ ถ้าเรื่องนี้ไม่มีเธอหรือไม่ใช่เธอแสดงรับประกันเลยครับ ไม่สนุกเท่านี้แน่ๆ น่าคิดถึงจริงๆครับที่ได้เห็นเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์บนจอเงินในรอบ สิบ ปี แถมฝีมือการแสดงไม่ตกลงเลยครับ ยังคงโปรยเสน่ห์ออกมาเต็มที่แบบไม่สนลูกใครเลย เคมีของเจนลอและเหมาะสุดแล้วครับกับหนังไร้สาระแบบนี้ พลังการแสดงของเธอมันเปล่งประกายจริงๆ บ้าๆบอๆก็ได้ แอคชั่นก็มี ดราม่าก็มา ความสามารถของเธอมืออาชีพจริง และเป็นธรรมชาติมากๆในเรื่องของความทะลึ่ง ทำให้คนดูแบบพวกเราได้เห็นอีกหนึ่งพรสวรรค์ของเจนลอในบท comedy เลยก็ว่าได้ และต้องชื่นชมคู่หูนักแสดงของเธอในเรื่องนี้ในครั้งนี้อย่างแอนดรูว์ บาร์ตเฟดแมน เป็นการจับคู่ที่ดูไม่น่าจะเข้ากัน เพราะนักแสดงทั้งสองคน มันคนละรุ่นต่างยุคกัน แบบ สิ้นเชิงเลย แต่พอดูกลับกลายเป็นการจับคู่ที่แปลก แต่ลงตัวอย่างบอกไม่ถูก แถมการแสดงของแอนดรูว์ บาร์เฟรดแมน ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ผมแทบไม่คาดหวังอะไรเลยจากแอนดรูว์ แต่พอได้เห็นทักษะที่เขาโชว์มา โอเคครับ แสดงดี กว่า ที่ผมสบประมาทไว้เยอะเลย คือผมเนี่ยสบประมาทเขาเกินไปจริงๆ เขาเล่นคู่กับดารารุ่นพี่อย่างเจนลอได้ ดีมาก แถมส่งเสริมให้เจอ แบบเขาเรียกว่าอะไร ให้เจนลอดีกว่า ส่งเสริมให้เจนลอเด่น ยิ่งกว่าเดิม แบบน่าเหลือเชื่อ เห็นคู่นี้อยู่ด้วยกันแล้วโคตรบันเทิงเลยครับ เอาตรงๆ นี่ขนาด บทดาดๆเฉยๆ ไม่มีความแปลกใหม่นะครับ ยังได้ขนาดนี้เลย หนังเรื่องนี้มันได้ดีเพราะการแสดง เลยก็ว่าได้ ถ้าไม่ได้แคสนักแสดงชุดนี้มา เล่นหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าหนังไม่น่าจะไหวแน่นอน มันคงออกมา ไม่ทะเลน เท่าที่ควร ไม่ เขาเรียกว่าไม่ทะเลนขนาดนี้เลยดีกว่า นะครับ อีกอย่างที่อยากจะติเลยครับ คือจังหวะการใส่ซาวประกอบในช่วงแรกๆ คนไม่ชอบเลยครับ มัน มันก็สไตล์ยุค สองพัน เลยครับ แต่ใส่มาเร่งเสียงหนวกหูมากครับ ใส่เพลงมันๆมาแต่บรรยากาศในหนังมันไม่มันตาม มันก็ รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะครับ มันไม่เข้ากัน แถมก็ยังจะ เอ่อ ดื้อดึง ดึงดันที่จะใส่มาให้มันผิดจังหวะให้ได้ นะครับ มัน มันดื้อเกินไป นะ ถึงช่วงยุค สองพัน มันจะใส่มาเพื่อดูไม่ให้หนังน่าเบื่อ แต่ช่วงแรกเล่นใส่เยอะไปจนน่าหงุดหงิดเลยครับ แต่ช่วงหลังมันเริ่มแบบปรับจูนให้เข้าไปกลมกลืนกับเนื้อเรื่อง และการเล่าเรื่องบรรยากาศและ และแบบทุกอย่าง โทนทุกอย่าง คือดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ชอบอยู่ดี มันน่ารำคาญมากๆครับในช่วงแรก นะ แล้วมันติดตามาก แล้วมันโคตรน่ารำคาญเลย แต่ดีนะครับโชค ที่ผมชอบตรงที่หนังมันรู้จังหวะว่าควรใส่อะไรมา ตอนไหนให้เข้ากับมูดในช่วงเวลานั้น และรู้ว่าคนดูต้องการจะเห็นจะเสพอะไร และหนังก็ตอบโจทย์ในส่วนนั้นได้ดี มากๆ บันเทิงสุดๆ จนถึงขั้นหัวเราะ เบาะโยกได้เลยนะครับ คือให้ผ่านเลยครับ แถมมีซีนน่าจดจำอีกก็เอาไปเลยครับ เจ็ดจุดเจ็ด เต็มสิบ เชยๆเก่าๆตามสูตรแต่สนุกเกินคาดเดา เอาไว้เยอะมาก นะครับ คะแนนประมาณนี้คงดูไม่ไม่เยอะไปไม่น้อยเกินไปแน่นอน ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดดีๆขัดก็ขออภัยพอดีว่า ตีสองนะครับ ขออภัยจริงๆ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ Adios.